อุบลสายัณต์ซาวด์ 1997 นะครับ ออนทัวร์ 4 นะครับ คันนี้ จะมีสองคันครับ คันหนึ่ง นี่เป็นรถลำโพงนะครับ ที่ใช้ไฮดรอลิกนะครับ ตอนนี้กำลังติดตั้งเวทีแล้วก็เอาลำโพง รถมาจอดไว้นี่ครับ มาดูการติดตั้งนะครับ สองฝั่งเลย โอ้ เสียวตกหล่มเนี่ย คันนี้จะมาด้านนี้นะครับ อ๋อ ถอยหลังเข้า ลืมข้าว หมดแล้ว เอารถถอยเข้ามาตั้งเข้า เดี๋ยวใครก็ตั้งหลังคาหน้าเดี๋ยวเนาะ หักเบิด หักเบิด ขึ้น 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 ขึ้นตรงเลย ขวานิดๆ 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 บ่นิดละ ขวาเครื่องล้อ ขวาเครื่องล้อ มีแต่บวกควายครับ ได้ถอยยาก เดินนี่เดินบวกควาย หักซ้ายละหักขวา
ตรง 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 ตรงมา ตรงมา ตรงมาอีก อีก อีก มาอีก ขวาไปนี่
หักขวา หักขวา
ขวาไป ขวาไป
ขวาอีก ขวาอีก บวกควายทั้งนั้นก็บวกควาย เอาขึ้นก่อน ขึ้นก่อน เอาตรงอย่างเดียว ดินแก่นดีอยู่ เอาชิดใสนี่
ไป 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 ไป
โอ้ มันดากโคเว้ย
ไป ไป
ดากมาขวาเดินหน้าไหม เจ้าทางใดนี่ เอาเลยบ่ ตอนนี้ก็ตั้งระดับเรียบร้อยแล้วครับ เราจะรอดัมลำโพงขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านบุ่งมะแลง ตำบลบุ่งมะแลงครับ อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานี งานเล่นมะแลงครับ เอ้า แหลกไฟ นับได้เป็น 10 เอ้า เอ้า
ไปทางไหน
อวยอวย
ไปทางมูล มูลไปทางไหนไปทางนั้น
เอาถามคือว่าสิเฮ็ด
ส่วนของแผน
ออนทัวร์ซีนี่เลี้ยงดีนะ ท้อง
จ้าพร
เออทำตัวตรงๆหน่อย ระบบเวทีเรียบร้อยครับเหลือแต่ไฟกับระบบเสียงครับ รอเวลาที่จะยกดัม ออนทัวร์4นะครับขึ้นวันนี้สองหน่วยร่วมกันครับออนทัวร์3กับออนทัวร์4ซักลอกซักลอก มันยกขึ้นบ่ได้บ่แบกขึ้นหนักบ่
อุ้ยหนักเลย
มันใหญ่คือว่าเนาะ
เคยใส่แบบเก่านะแต่ว่าเจ้าใส่ปูขึ้นนี้ ปูข้างหลังโซ่
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมัน บาด
เปิดวิดีโอ
เปิดแล้วครับ มีหยังเนี่ยมีหยังให้ลุ้นเนี่ย ออนตัวซีมีหยังให้ลุ้น อ๋อมีเครื่องปั่นพร้อมเหรอ90 SP
เอาเขาถอดไปใส่
มิกเฮาก็มี
ตายหกตัวซ้ำขีด
ในตู้ลำโพงมันอยู่ตรงไหนนี่ เสียงกลางไหม
ข้างหลังเทิง
เอามันหน่อยมันนั่นบ่อยู่นี่
ตู้ท็อปเทน
เออหน่อย เออที่ขึ้นแนวไหนเอา เออมันไม่ใช่ไฮโดรลิกนะครับเดี๋ยวทาเพิ่งครับ ว่าเอาบักหลอกซากนี้ใช่ไหมอะงงอยู่นี่ มาดูขั้นตอน อาจารย์ปปปปปปปนะครับ ปปาตากลม สองสิ่งที่ดังสอซักวิ่งหนีครับ สอส่วนลำตีครับอิหยังมัน เอาไปค้ำ ติดติดถูกวะ
เดี๋ยวไปต้ม
อื่นสิเปื่อยอยู่บ่ล่ะ ตอนนี้ก็กำลังทอยนะครับเขาเรียกว่าทอยมอนิเตอร์โอ้ทอย power โอ้ บอกผิดไปเลย สามทางวะนี่
สามทาง
สี่
ตู้น้อยๆก็ปั้นนั่นมาอยู่นี่
สี่ทาง
โอ้จังก็ว่าเทคอีก มีจักดอกอยู่ในหัน
หกรวมครับแหลม
ไปแย่กันอยู่จังไง
แหลม แหลมเจ้า แหลมสอง
มี10 12บ่หรือ10กับ8
10กับ6เดียว
บ่มันตู้10นิ้วมันบ่ โอ้ย power 4 channel โอ้ย สี่ทางครับ พ่อบ่ล่ะ พ่อแล้วบ่
เหลือ
มันลงไปไหมปิด
ติดมันติดมันติด มันติดอีหยังไง นี่เป็น power อีก ฝั่งหนึ่งครับ โอ้ไม่เตออยู่ทั้งที ทวงพอดีละมันหนักอยู่เตอไปด้วยนี่ นี่ก็เปิดครับเปิด สิพับเขาทั้งขางนะครับบ่ได้ดำนะครับ นี่ครับเบสจะพับเข้ามา2 4 6 8 24ใบ ทาง24อันทั่ว4ขาง24ใบครับเป็นตู้จิ๊บ เทิร์นโปร ตู้น้อยๆ เข้าไปได้ไง21นิ้ว เทิร์นโปร อ่ะขั้นตอนกำลังยกตู้ครับ สองฝั่งเลย มันโผล่หน้าไปเลยเด้ เขาโผล่หน้าไปเลยเด้ เออ
ทำแบตก่อน
มา
ทำแบตก่อนอู้เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดแล้วก็แถวนี้
อืม โอ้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  ไม่ดึงท้ายบ่ บ่เสือกดึงท้ายบ่ บ่ดึงท้ายไว้เสียวเสียว เอา เป็นแบบรุ่นเก่าครับที่เฮ็ดยากแหน่จักหน่อย เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการ เอา ตั้งตู้ครับรถออนทัวร์สี โอ้จะเอียงหน่อยหนึงครับเพราะพื้นมันบ่ได้
สวัสดีครับตำรวจแม่นครับ
แขวง11ใบครับ
จ้างไว้ ลงไปลงเลยครับด้วยหน่วยสารหมูสูงพวงครับ ปั๊บปั๊บปั๊บแรง พอแล้วพอแล้วเจ๊งอได้ เอาตะแกรงหน้ามาใส่ด้วยนะเจ๊นะ เอาตะแกรงหน้ามาใส่ด้วย
นี่บ่เห็นโลโก้
มันไม่สวยดิดูลูกพวงยังหนาตาคือผมบ่โล นายังอ่ะนาฮี ไอ้บอกนาฮีวะนะ โอ้ อายนาฮี มาฟังเสียงเบียดขา24ครับ วันนี้มิกเสียงโดยอาจารย์อ้วนครับตอนนี้เอาทราบวันมั่ว ตอนนี้ปล่อยพริกน้อยไปแล้ว
มาดู
ที่ความถี่ 2,000 กิโลเฮิรตซ์ปัด
การ test ลำโพงครับวันนี้จูนตู้ครับอีกแล้วครับจูนอีกแล้วครับ
ตอนนี้เราใช้คอสซิมิตินะครับ
โอ้ตกใจเบิดว่าเสียงหยัง <laughs> เสียงแหลมดัง เป็นตู้สีทางนะครับนี่ ระวัง power ครับ power ใช้สำหรับ on tour 4วันนี้นะครับ ลองไหนสันวัน วันลองไหนสัน
โอ้
เป็น SAE นะครับทั้งหมด
บ่ได้ยินเลยนี่เขาบ่ได้ยินเลยนี่
ไม่มีมาดัง มันดังแต่สองใบเรื่อง ไอ้ยังนี่เอาแหลมบ่เนี่ย
กลางแหลม
นี่ครับ power เป็นของ SAE แจ็คแผ่นนี่3 6 7 11แผ่นครับ แผ่นบนน่าจะครับเบียด
ดังอยู่นี่
ดังวะ ดังไหม เออ ฟังเสียงเครื่องปั่นของหูตัวมันดังวะดังดัง
อยู่
ดังดัง ดัง ดังดัง
กลางแหลมนี่
ตัวนี้ไม่ดัง ดังวะ ไม่ดัง บอ
เอา
ไฟขึ้นวะ ลองเอาตัวมันดังมันไฟมันขึ้นปะ ตัวไหนมันดัง ตัวนี้ดังปะ
ดัง
มันต้องเล่นอย่างเงี้ยมันจะสิหูว่าสัญญาณไฟมา
ดังฮะ
ดังแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังบ่ดัง
ดัง
เอาเมื่อกี้คือบ่ดัง ดังแล้ว
นี่บอ
ตัวนี้บ่ดัง เบสนะครับนี่เป็นเบสเป็น C Channel ครับ PPM 13 จาก SAE ดังดังปะ เบสได้เบสเบส ไม่ดัง
ดัง
ดังดัง ดัง ดัง โอเค
ข้างนั้นแหลมดังหมดเลยบ่
แหลมดังเบิดหรือบ่ข้างนั้น แหลมดังเบิดหรือบ่
ดังเบิดตัวฟัง จะฟังมันดังเบิดอยู่ล่ะแหลมไหนเออ ดัง
มิด มิด สัญญาณไปอยู่ ตอนนี้กำลังจูนเฟสตู้อยู่ครับ โอ้ฝนจะเม็ดไงครับเลย
คือ เพราะว่าเราไปออกงานฝนช่วงนี้ฝนจะตกใช่ไหม อยู่เวลาจูนต้องจูนให้เข้าสถานการณ์งานจริงถ้าจูนแดดไม่มองว่าเกิดฝนกับอะไรอีกไม่มองใจโอเล่โอเล่คือเข้าสถานการณ์จริง
จูนฝนจูนแดดเหมือนกันเลยครับ
แล้วมันอีบอกอาจารย์ท่านหาเรื่องอยู่ไหนหรอ ผมเนี่ยมาเรียนแบบคนจีนสร้างอย่างเดียว นี่ที่กดทีด้วย เดี๋ยวเราจะเอาเองด้วย แล้วต้องดู
โอ้ยกระเดืองกระเดือง
การขึ้นห้องใหม่ของคุณต้นนะครับ บ้านหลังใหญ่หลังโตบ้านอยู่แล้วรวย อยู่แล้วร่มเย็นนะครับ วันนี้ เลิกงามยามดีครับ วันนี้พบกับหมอลำคมสันกับใครครับ
ไปตั้งไม่
กับใบเตย มนฤดีทองสวัสดิ์นะครับ
โอ้ย
วันนี้ขอบคุณ เจ้าภาพและขอบคุณยูทูบเบอร์ที่หลายท่านนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพิเศษนะครับ อาจารย์ โอเล่นะครับสาวนัวขอบคุณ บ่าวริน
กินแบบไม่จะ
อี-สานไลฟ์ขอบคุณหน่วย3อาจารย์อ้วนนะครับ วันนี้พิเศษคือตู้ลำโพงเวทีเป็นหน่วย3อยู่ครับแต่ว่าตู้ลำโพงเครื่องเสียงเป็นชุดของออนทัวร์4นะครับเป็นอย่างคือเอามาเพราะว่าที่ไหนว่าจะแถมรถแห่เจ้าภาพบ่เอาได้แถมตู้ลำโพงไว้เพิ่มอีกครับผมให้มันสมยิ่งใหญ่ให้มันสมกับบ้านหลังใหญ่หลังโตของเพื่อนครับ ตอนนี้ขออนุญาต sound check คือ overhead เรียบร้อยแล้วกระเดื่องนะครับเราจะตัดที่ความถี่เท่าไหร่อาจารย์โอเล่ครับ ตัดความถี่ที่180กิโลเฮิรตซ์นะครับ มอนิเตอร์นะครับดูด้วยนะครับอาจารย์คณออาจารย์กอครับวันนี้ ศิลปินรับเชิญเยอะนะครับวันนี้แขกขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานครับแสดงความยินดี กับการขึ้นบ้านใหม่งานขึ้นบ้านใหม่วันนี้ อ่ะต่อไป snare ครับอาจารย์ครับ ไม่ได้มีเสียงอะไรเลยอีกแล้ว ฝีมือผมอยู่ใส่นี่เฮ้ย ผมอยากใส่ฝีมือเฮ้ย อ่ะ snare ไปเรื่อยๆครับประมาณตีไปประมาณสัก30 ครั้งครับเพราะว่าจังหวะที่30จนจะรู้เรื่อง อันนี้คือเสียงสร้อยออกไหมครับทุกบ้าน วันนี้ตู้พงกิฟนะครับเสียงสร้อยจะออกชัดเจนนะครับ ซอโซ่ก็เป็นซอโซ่ซอช้างก็เป็นซอช้างนะวันนี้ โอ้ยฟังแต่ตู่ม้วนมุ้ยเหลี่ยมฟังแต่ใช้งงเลย ก็เรื่องไหมมั้งครับ ต่อไปให้เห็นครับอาจารย์ ไม่เห็นดังแห้ง เห็นป่ะเปลี่ยนถูกสุมัยให้เห็นดังแห้งพวกเราดังเด็กจะจำยังไม่ดัง นี่นะครับคนจูนตู้พงดีผมแนะนำเลยใครที่ทำเครื่องเสียงนะครับโดยอาจารย์โอเล่นะครับมายืนที่หน้ากล้องแป๊บหนึ่งนะครับโชว์ตัวหน่อยครับนี่ขอเสียงตบมือให้อาจารย์เลยครับ นี่ครับอาจารย์ไอดิน อาจารย์โอเล่ครับสาวนัวนะครับ ฤดูกาลหน้านะครับระบบเสียง F1 นะครับเป็นของให้เป็นของสาวนัวไปเลยครับ อ่ะต่อไปให้ตรงหนึ่งครับ ทำหนึ่งทำไมไม่เสียบช่องเดียวกันครับพี่ปอ พี่ปอ ทำหนึ่งช่องสี่ครับ ทำสองช่องห้า คำพูดคำจาของผมบอกเลยว่ามีสาระแน่นอนครับ สาระดีบ่ครับ ตอนนี้ครบทุกท่านนะครับวันนี้เรามือ mix เยอะๆครับผม วันไหนมือ mix เยอะเครื่องเสียงก็จะรัวครับเพราะว่าบางคนเอาขึ้นบางคนกาลงบางคนเอาขึ้น ครับมันหลายคนก็แน่นอนนะครับ วันนี้มันเป็นอย่างบัวรั่วเป็นอย่างก็บัวรั่วมันบ่ดัง
เอาร่วมเลย
อ่ะขนออ่ะสมพิธีขนอด้วยครับ นะครับเบิ้งคนอยู่วงเสียงอี-สานกินข้าวเน่าใด
ไอ้มอน ไอ้มอน เดี๋ยวไหม เดี๋ยวไหม เงินทอนนั่นเด้อ จบลงไปครับกับการ sound check ออนทัวร์ 4 แล้วก็ลำดวนมิวสิกนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทางบ้าน ฮะ ซาวสะอาด
สะอาดมากครับ
สะอาดจังไรก็มีอย่างหนังอย่าง ซาวสะอาดอะไรก็ไม่ออกจังที